สวัสดีครับพอดีวันนี้มีรถ ลูกค้าเข้าฝากขายนะครับ Vespa LX 150 IE นะครับผม ขอบอกว่าวิ่ง น้อยมาก 340 กว่าโล ลูกค้าออกรถที่ร้านนะ รถประมาณปีกับ 1 เดือน นะครับผม สภาพไม่ต้องพูดถึงนะ ผมดูให้ละ จอดอย่างเดียว คันนี้ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ชึ่งเดียวติดนะครับผม ของแต่งได้ยางขอบขาวยางปูพื้น เกาะแต่งตรงรุ่น ตะแกรงหลังใส่กล่องด้วย สีครีม สวยงาม ถือว่าใช้ได้ทีเดียว ไงโทรหาลูกค้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้